ล่าสุดเกิดอีหยังขึ้น FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงกับขนลุกพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
หลังจากนี้วันที่ 30 เมษายนของทุกปีคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่างแล้ว เพราะอีหยังพี่น้องเจ้าอาวาสทางวัดเนินกระบกบ่อวินศรีราชาจ้างทุกปีว่าซั่นเถาะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพ่อใหญ่คำผาน
อืม ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเมียนหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
อืม
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาพาคุณโกสุริโยบานทา มีแต่โกไปหน้าโกไปหน้าอย่างเดียวพี่น้อง
อ่อนซ่อนความโกพญคำผานเอาล่าสุดเกิดอะไรขึ้นบอสโจถึงกับขนลุกพี่น้องหลังจากที่ทำการแสดงเสร็จงานวันที่2ที่ผ่านมานี่แหละพญคำผานที่วัดเนินกระบกบ่อวินศรีราชาชลบุรีแม่นบ่
แม่น
บอสโจได้มีการโทรไปหาหลวงพ่อเจ้าอาวาสพี่น้อง
อืม
ท่านพูดจนผมขนลุก 30 เมษายนสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องไปทำการแสดงที่นี่ทุกปีจนกว่าอาตมาจะสิ้นลมหายใจเริ่ม 30 เมษายน
อืม
2569 วัดเนินกระบกบ่อวินศรีราชาชลบุรี สาธุ สาธุ สาธุวสัน
อืม
โอ้โห เรียกว่าหลังจากที่ FC แฟนคลับเห็นโพสต์นี้ของบอสโจมีการแชร์กันออกไปหลาย บางคนก็มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นแก้วหลวงพ่อจังสีแม่พยาผานหลวงพ่อเพิ่นอายุเท่าใดขอให้สุขภาพร่างกายของท่านแข็งแรง
อืม อืม
อยู่กับนี่ล่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปโดนๆว่าสั่นเถาะ
ครับผม
ต้องรักขนาดไหนแล้วทำหลังจากที่ทำการแสดงเสร็จพยาคำผานตัดสินใจจ้างต่อทุกปีทุกปี
อืม
30 เมษายนต้องเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้นต้องรักขนาดไหนต้องเอ็นดูขนาดไหนเสือวานี่ล่ะ หลายๆคนก็ว่า เป็นเพราะน้องอุ๋งอิงหรือเปล่าจังสี่แหม
อืม
เป็นเพราะน้องอุ๋งอิงเป็นเพราะบอสโจกับว่าสิว่าไปแล้วก็คือเป็นทั้งองค์กรนี่แหละเพิ่นก็สิให้ความหักความเมตตาแม่นบ่หลังจากที่เบิ่งการแสดงเสร็จแล้วเอาต้องเป็นคณะนี้ล่ะแม่นบ่
ครับ ครับ
30 เมษายนต้องเป็นคณะนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงวัดเนินกระบกบ่อวินศรีราชาชลบุรีเท่านั้น
อืม
เฮาสิเห็นว่าบ่แม่นเฉพาะเจ้าอาวาสวัดเนินกระบกบ่อวินศรีราชาชลบุรีเท่านั้นพยาผาน
อืม
ที่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงก่อนหน้านี้เห็นหลายๆงานแล้วเป็นงานบุญงานกุศลไปทำการแสดงอยู่ที่วัดงานพิธีการสำคัญต่างๆทางวัดจัดขึ้น
อืม
แม่นบ่ถือว่าสำหรับวงอื่นเฮาสิบ่ค่อยเห็นแต่สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่าพิเศษอยู่พยาผาน
ครับ
จังใด
อืม
ทางคณะกรรมการวัดทางเจ้าอาวาสวัดผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาสำหรับลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงและกับบอสโจไปร่วมในพิธีการสำคัญสำคัญ
อืม
ที่จัดขึ้นว่าซั่นเถาะ
แม่น
แม่นบ่
ครับ
ก่อนหน้านี้เห็นหลายงานแล้วเป็นจังใดวัดเนินกระบกโอ้โหพญาผานขนลุกจนกว่าอาตมาจะสิ้นลมหายใจเลยเด้บ่แม่นธรรมดาพญาผาน
อืม นี่ นี่ล่ะมองนี่ล่ะมองจังไรเออปกติเฮาเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะมีเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานมาว่าจ้างด้านหลังเวที
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพ เก่าที่จ้างอยู่แล้วแล้วก็จ้างต่อจังซี่เฮาเห็นดูเด้บ่ว่าสิเป็นผู้จัดหรือว่าเจ้าอาวาสทางวัดว่าอารามคณะกรรมการจังซี่เฮาสิเห็นดู
ค่ะ อืม
แต่ว่ายังไม่เคยเจอ
ค่ะ
ที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสบอกว่า จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมามื้อนี้ล่ะ30 เมษายนนี่ ตลอดจนกว่าอาตมาจะสิ้นลมหายใจข้อยบ่เคยได้ยินจักเทีย
ขนลุกเลยแม่นบ่
บัดที่นี่
แนวใด
บอสโจโพสต์ปุ๊บแม่นบ่
ค่ะ
แท็กเลยเด้
แท็กไปไสพ่อใหญ่ผาน
แท็กไปหาคุณอนงนุชนั่นแหละ
อ๋อ ซ้อนุช ซ้อนุช
ซ้อนุชแท็กไปยังฮู้บ่
แท็กไปเฮ็ดหยัง
ลงคิวการคิวงานไปให้เพิ่นเด้ออืย่าสะคิวหลุดเด้อ30
อ ม
เมษาบัดที่นี้พี่น้อง
ค่ะ
FC แฟนคลับผู้ใดมีการมีงาน อยากได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปสมโภช เศร้า ไม่มี บอกเลยบอกคลิปนี้แล้วพี่น้องว่าไม่มีแล้วจนกว่า
เต็มแล้ว
หลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นสิมรณภาพแต่ว่าข่อยว่าอีกโดน
อืม อีกโดนอยู่แม่นบ่อ่ะ
แมน แล้วบัดที่นี่น้อย
แนวใด
คันสิเว้าไปแล้วเนาะ
เออ
น้องอุ๋งอิ๋งนี่ถือว่าเป็นศิลปิน ไม่กี่คน ที่มีFC แฟนคลับหลายและกะกลุ่มหนึ่งในนั้นก็คือ ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้า
ค่ะ
หลายแห่งพี่น้อง
พระเกจิแม่นบ่พระเกจิ
ผม แม่นพระเกจิดังๆเป็นแบบเจ้าคณะ
อืม
นั่นเจ้าคณะนี่เจ้าคณะอำเภอจังสิแหม่
อืม
ปะเรียนเก้าประโยคจังสิ กะเห็นดู
อืม
ไปหาลูกสาวกะเห็นดู บางองค์บางท่านนี่
ค่ะ
หลวงพ่อเพิ่นเอาของมงคลมา
อืม
ไว้ที่บ้านของน้องคือจังข่อยไปงวดนั้น หลวงพ่อ ปะเรียนเก้า
ค่ะ
เพิ่นเอาต้นไม้มงคลมาไว้บ้านนี่ล่ะคู่หนึ่งจังซี่แหม่
อืม
แล้วเห็นบ่เฮาไปไสนี่ พระคุณเจ้า
ค่ะ
ที่เขามาทักพ่อใหญ่ผานแอดมินหน่อยฮู้บ่ว่าเพิ่นเป็น FC ผู้ใดบ่ต้องบอกกะฮู้
FC ผู้ใด
FC น้องอุ๋งอิ๋ง
FC น้องเอง รู้จักพ่อใหญ่คำผานกับแอดมินหน่อยเพราะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นบ่หลายครั้งหลายงานนำกันเนาะพี่น้องเนาะคือจังพระเกจิที่มีชื่อเสียงทางภาคอีสานหลายๆท่านนำกันนี่ล่ะพ่อใหญ่คำผานเฮาเสียงคือจังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แม่น ดูพี่น้อง แม่น อืม อืม
เข้าไปกราบจังซี่เพิ่นกะเมตตาให้ความฮักความเมตตาสำหรับลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายๆคนอยากเป็นคือจังน้องแต่ว่าบ่ได้รับโอกาสแบบนี้คือจังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่นบ่ได้เข้าไปกราบแบบใกล้ๆจังซี่แหมเข้าไปกราบพระเกจิใกล้ๆว่าซั่นเถาะ
อืม แล้วเด็กน้อยอายุ18ปีพี่น้อง
ค่ะ
เป็นประธาน ในงานสำคัญสำคัญหลากหลายงานแล้ว
ค่ะ อืม
แม่นบ่ล่ะขนาดผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านนี่ก็ยังบ่ได้เข้าไปว่าซั่นแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นไผ
ค่ะ อืม
คือได้เข้าไปคณะกรรมการนี่เอาเจ้าหน้าที่มาเห็นบ่มากันไว้ให้น้องเข้าไปถวายนั่นถวายนี่เป็นสิว่าจังใดล่ะเป็นตัวแทน
ค่ะ อืม
ฝ่ายฆราวาส
ค่ะ
ถวายนั่นถวายนี่จังซี่แหมก็สุดยอดดิ
เอาพ่อใหญ่ผาน ใต้โพสต์นี้ของบอสโจเนาะที่ว่าขนลุกนี่ล่ะ
อืม
เจ้าอาวาสตัดสินใจจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง 30 เมษายน ทุกปีเริ่มปี
อืม
69 เป็นปีแรกพี่น้อง มี FC แฟนคลับนี่ล่ะ แฟนตัวยงของสาวน้อยเพิ่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นคือกันเด้ใต้โพสต์นี้เนาะ
อืม ว่า
สาธุเพิ่นว่า
อืม
มื้อคืนเดินไปเข้าห้องน้ำก็เจอกับตัวเองจนต้องวิ่งกลับเข้างานขนลุก อ้าว พี่เพิ่นเห็นอีหยังเนาะบัดที่นี่เผยคำผาน
หัว
ทางด้านของซอนุได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ของบอสโจคือกัน
อืม
สาธุสาธุสาธุลงคิวให้แล้วค่ะว่าซั่น
อืม
ว่าเรื่องนี้น่าขนลุกแล้วเผยคำผานทอนั่นยังบ่ทันได้พอบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ออกมาโพสต์ในเวลาไล่เลี่ยกันคือกัน
ครับ อืม
ผมก็ยังอึ้งเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในวงใดจังใดเพิ่นว่า
อืม
ในเวลานั้นผมบ่สามารถเว้าให้ไผฟังได้แม้กระทั่งแม่แท้ๆของผมเอง
อืม
ผมจะขอพูด 12 กรกฎาคมนี้ที่รายการ The Ghost Radio สัมภาษณ์สด โดยพิธีกรดังพี่แจ็คไหผาน
อืม
โอ้โห เกิดอะไรขึ้นต้องรอติดตามสำหรับรายการ The Ghost วันที่ 12 กรกฎาคมนี้
ไปเห็นหยังมาติ
แม่นบ่ ไปเห็นหยังมาเกิดอะไรขึ้นในวงไปเห็นอีหยังมา
ป้า อืม
แล้วเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่อันนี้ต้องรอติดตามพี่น้องแม่นบ่เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มีการเอ่ยชื่ออักษรย่อว่าเกี่ยวกับผู้ใดอะไรยังไงเนาะแต่ว่า
อืม อืมแต่ว่าลี้ลับแน่นอน
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นเพิ่นก็ยังอึ้งแล้วเรื่องนี้ยังไม่เคยพูดกับใครแม้แต่คุณย่าสุภาพนามวงศาแม่แท้ๆของบอสโจสิเป็นเรื่องอีหยังต้องรอติดตามเอาขนลุกพยผาน
อืม ครับ อืม
ขนลุกตั้งแต่ว่าจ้างทุกปีจนกว่าอาตมาจะสิ้นลมหายใจจังซี่แหมป้าถึงโถ
อืม อ่อนซ่อนเนาะ
อ่อนซ่อนอ่ะจังสันบ่พยผาน
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเนาะพี่น้องเนาะสาแน่แต่ว่าก็อยากมาบอกกับ FC แฟนคลับว่าสั่นเถาะให้ขนลุกไปนำกัน
ครับ อืม
พวกเจ้าขนลุกบ่จังสิแหมพยผาน
อาทิซ่าบ่แม่นหยัง
เป็นหยัง
คันสิอัดรุ่นเพิ่นซ้ำด้าม2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็อยากอายเพิ่น
เป็นจังไหน
หึคันซ่าก็ให้มันซ่าไปเลยโลด
เป็นไง สาไปเลยเห็นบ่สาสุดๆไปเลยเห็นบ่
เออให้เพิ่นลืมให้เพิ่นลืมแล้วเราจังมาเว้าแหม
อ๋อ ในเมื่อมันเร็วไม่ได้ก็ต้องสาให้มันสุดๆแม่นบ่
แม่น แม่น
จังสันติไพผาน
เออ
เอาจังสันพี่น้องพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ